สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี อู่หลานกำนันสุดทุกท่านนะคะ คลิปนี้แม่ค้าก็พามาชมนะคะอีกหนึ่งคันค่ะ ตามคำเรียกร้องเลยนะคะ จัดมาให้แล้วค่ะ คันนี้ก็เป็น ฮีโน่เมกา เจ โอ เจ็ด อี หัว เอฟ ซี ตอนเดียวนะคะ ชุดแต่งด้านหน้าอ่าก็จะมีกันชนเลสมาจากญี่ปุ่นเลย ช่องลมหน้ากระจังมือหัวหน้า ตัวครอบกระจกนะคะ คันนี้เป็นช่วงล่างห้าตันแท้นะคะ มาจากญี่ปุ่นเลยก็คือแปดน็อตนั่นเองนะคะ หรือว่าอ่าถ้าเป็นภาษาบ้านเราเนาะก็จะเรียกกระเทยแท้นะคะอ่าตัวนี้กระเทยแท้มาเลยนะคะ ไม่ใช่กระเทยเทียมเนาะอันนี้กระเทยแท้นะคะอ่าจัดมาให้นะคะ สวยๆ ท่านใดสนใจหรือว่ามองหารุ่นนี้อยู่พอดีเลยนะคะแปดน็อตค่ะลูกค้า ช่วงล่างห้าตันแท้นะคะ ก็ห้ามพลาดเลยมาชมคันนี้อ่ามาลองขับได้นะคะ มาดูตัวจริงได้ที่อู่หลานกำนันสุดนะคะ ตัวนี้ก็จอดไว้อยู่ที่สาขาสองด้านนอกนะคะ ตรงข้ามตลาดปลานะคะ สี่แยกทางพาดอำเภอชุมพลบุรีค่ะ มาชมกันได้เลย หรือจะสายตรงนะคะ โทรมาเบอร์แม่ค้าได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้าแปดหนึ่งหกสองแปดศูนย์แปดสี่ นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย สอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรเนาะ เผื่อท่านใดนะคะ อยากทราบรายละเอียดเนาะ อ่า บางท่านก็ อ่ากำลังจะเล่นรถนะคะ อาจจะทำเป็นดัมเกษตร อ่า ก็สอบถามรายละเอียดมาได้เลย ยินดีมากๆนะคะ ให้คำแนะนำเนาะทุกสเปคเลย ทุกสไตล์ที่ลูกค้าต้องการ ภายในคอนโซลนะคะ ก็ประมาณนี้เลย เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะมี อ่าผ้ายางหุ้มเบาะมาให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะลูกค้า เบาะนี่คือไม่ต้องทำใหม่ก็ได้นะคะ ฝั่งนี้นี่ค่ะ แน่นสวยไม่มีขาด ฝั่งคนขับก็สวยนะคะ ไม่มีชำรุดเลย เดี๋ยวแม่ค้าพาไปชมฝั่งนู้นเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปทีละจุดกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นหนังมาจากญี่ปุ่นนะคะ นี่ก็จะดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ ก็ประมาณนี้เลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมทุกซอกทุกมุมของตัวรถเนาะ เผื่อลูกค้าที่อยู่ไกลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจากเหนือหรือว่าจากใต้เนาะ หรือ เอฟ ซี จากต่างแดนนะคะ อ่า ที่รับชมคลิปจากทางอู่ของเรา เผื่อสนใจคันนี้ อ่า ไม่สะดวกมาชมคันจริงนะคะ ก็สามารถรับชมได้เลย แปดน็อตแท้มาเลยนะคะ คัสซีเต็มนะคะ ทั้งเส้นยาวจนสุดปลายก็เกือบน่าจะประมาณเจ็ดเมตรได้นะคะ ลูกค้าเพราะยาวมากๆนะคะ สวยสดยันปลายเลย เนี่ยค่ะ ให้ชม ดูได้นะคะ หมุดยังสวยสดทุกตัว คันนี้เป็นรถตรงเซ็ตมาเลย แม่ค้าย้ำทุกคลิปเลยนะคะ ทุกคันเลยที่เรานำเข้ามาส่วนมากของเรานะคะ จะเน้นรถตรงเซ็ตก็คือหัวเครื่องคัสซีเป็นเซ็ตเดียวกันเป็นคันเดียวกันนะคะอ่าก็คือเป็นรถมาทั้งคันนั่นเองนะคะ ไม่ได้มาแยก อ่าที่เซียงกงบ้านเรานะคะ ของเราจะเน้นรถตรงเซ็ตให้ลูกค้าเลย ขนาดของถังน้ำมันนะคะ ก็อยู่ที่ สองร้อย ลิตรค่ะ ก็จะเหมาะนะคะกับตัว อ่าสเปครถมาเลย อ่าสำหรับบางท่านเนาะ อยากใส่เป็นยาง สองสี่ห้า สองหกห้า ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็น สองหกห้า นี่คือลูกค้าจะนิยมมากๆ เพราะว่ามันจะสูงกว่าตัว สองสี่ห้า นะคะ ก็จะเหมาะกับตัวสเปครถเลย ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ตัวเบรกมือนะคะ ก็จะเป็นแบบล็อกลมนะคะ แล้วก็ตัวเพลาท้ายนะคะ ก็จะนี่เลยค่ะ จะใหญ่กว่าตัว อ่าหกน็อตนะคะ แล้วก็ อ่าพวกชุด อ่าพวกผ้าเบรกนะคะ ชุดเบรกก็จะใหญ่กว่าตัว หกน็อตนั่นเองนะคะ อ่านี่เลยค่ะ ดูได้ อันนี้สีสีมันแตกออกนะคะ มันเลยเป็นเหมือนสนิมเฉยๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ผุนะคะ ลูกค้ามันเป็นแค่เหมือนธรรมดาเนาะรถมากว่าจะถึงบ้านเรานะคะนี่ค่ะมันมันแค่สีเดิมมันลอกแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าเราคัดรถเข้าทุกคันอยู่แล้วเนี่ยให้ชมนะคะไม่จะเป็นตัวด้านในคัสซีดูได้เลยนะคะ ตัวด้านในคัสซีเพราะว่าปกติอ่าอย่างแผ่นซับนะคะ ที่แม่ค้ารีวิวเนาะเราเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้ว เราใช้เป็นหกมิลนะคะหกมิลให้ลูกค้าเนาะก็เนี่ยค่ะดูได้เลยคัสซีสวยสดยันปลายเผื่อลูกค้าที่สนใจสเปคนี้อยากทำเป็นรถล่อง เน้นพวกกระบะยาวนะคะ ก็คือตั้งแต่หกเมตรกว่าขึ้นไปนะคะ ก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้เลย หรือจะเป็นดัมเกษตรนะคะ ยาวอ่าห้าเมตรห้าเมตรห้าสิบหรือสี่เมตรห้าสิบก็ก็สวยนะคะ ก็ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันจะดีกับรถที่อย่างลูกค้าบางท่านนะคะ เน้นแบบแบกเยอะนะคะอ่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์มากๆเลย เดี๋ยวแม่ค้าให้ชมนะคะ ความแตกต่างเนาะของตัวเบรกมือนะคะนี่ค่ะถ้าเป็นรถสี่ตันนี่เลย ก็จะอยู่ท้ายเกียร์แบบนี้นะคะอ่าความแตกต่างเนาะอันนี้ก็ เจ โอ เจ็ด อี เหมือนกันค่ะ นี่ส่วนคันนี้นะคะ เป็นรถห้าตันแท้อ่าคันหน้าเพลาท้ายใหญ่นะคะนี่ก็จะ อยู่ตรง นี่เลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะล็อกล้อเลยนะคะ นี่ดูได้นะคะ มันจะไม่มีเหมือนตัว สี่ตันนะคะ นี่เห็นไหมคะ มันจะไม่มีเหมือนตัวสี่ตัน เพราะว่าจะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยค่ะ ล็อกล้อนะคะ นี่ความแตกต่างเนาะแล้วก็พวกชุดผ้าเบรกชุดเบรกก็คือจะใหญ่กว่าตัวสี่ตันนั่นเองนะคะ เพราะว่าก็เหมาะกับรถที่เป็นห้าตันแท้นะคะ ของแท้เลย แถมสภาพรถที่มานะคะ บอกเลยว่าโอ้โหสภาพนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย เพราะว่าหายากมากๆนะคะ ลูกค้าเป็นอ่าห้าตันแท้แปดน็อตมาจากญี่ปุ่นแล้วก็สภาพที่มาตามภาพนี้นะคะ บอกเลยว่าหายากนะคะ ดูสภาพของหัว ของเครื่องของตัวคัสซีได้เลยนะคะ ลูกค้าอันนี้แม่ค้าให้ชมตามภาพตามความเป็นจริงเนาะให้ลูกค้าได้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถค่ะเนี่ยค่ะ สามารถรับชมได้เลยนะคะ ว่าแม่ค้ารีวิวไปเกินจริงไหมนะคะ ให้ชมกันเลยเนี่ยค่ะห้าสูบ เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบ แรงม้าเทอร์โบ common rail นะคะ ตัวใต้หัวนะคะ ลูกค้ามันไม่ได้ผุเนาะเนี่ยค่ะให้ชมเลยมันไม่ได้ผุนะคะ มันเป็นเหมือนน่าจะเป็นรถเขาขนพวกเศษปูนมาหรือเปล่านะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะเนี่ยค่ะ มันจะออกเป็นแบบเหมือนเป็นคราบขาวๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเนี่ยค่ะ มันเหมือนรถที่เขาขนพวกเศษปูนจากญี่ปุ่นมานะคะ นี่แต่ดูสภาพโดยรวมบอกเลยนะคะ ว่าไม่มีผุเลย ไม่มีผุนะคะ ตัวคัสซีก็สวยแล้วก็สด เนี่ยค่ะ ดูสภาพของหัวเก๋งได้นะคะ นี่ชุดแต่งของเขาที่มีมา กับตัวรถเนาะมีกันชน ช่องลมหน้ากระจังฝาครอบตัวกระจก อ่าเนี่ยค่ะเลขอ่าตัวเครื่องอีกฝั่งนะคะ สวยงามแน่นอนจัดให้นะคะ สวยๆเลย นี่ให้ชมนะคะ นี่ดูได้เลย เห็นไหมคะ ไม่มีผุนะคะ ไม่มีผุเลยใต้หัวเก๋งนะคะ นี่ให้ดูกันแบบนี้เลยไม่มีผุนะคะ อ่า นี่ค่ะ ตัวคัสซี ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ ยังสวยแล้วก็สดทุกจุดอ่าดูตัวหมุดได้นะคะ สวยสดแน่นอน เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องค่ะ ระหว่างรอช่างเอาแบตมาพ่วงเนาะอ่าถ้าเป็นหกล้อนะคะอ่าน้ำหนักโดยรวมก็จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าตันค่ะลูกค้า ถ้าเป็นแปดล้อก็ อ่าน้ำหนักรวมก็อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดตันนะคะ ประมาณนี้เนาะอ่าเผื่อลูกค้าหลายๆท่านก็ เห็นแม่ค้ารีวิวแต่ไม่เห็นแม่ค้าแจ้งรายละเอียดเรื่องน้ำหนักรถเลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยนะคะ อย่างบางท่าน ทำเป็นกระบะดำเกษตรแต่ลูกค้าเน้นเนื้อนะคะ เยอะอ่าก็ให้ทางอู่ของเราไล่เบาได้นะคะ เพื่อที่จะลดน้ำหนักของตัวรถลง แล้วก็จะได้บรรทุกของนะคะอ่าได้เยอะขึ้นก็สามารถแจ้งได้นะคะ อย่างบางท่านก็คือจัดเป็นกระบะมิเนียมเพราะมันจะได้เบานะคะ หรือบางท่านก็ ประหยัดลงมานะคะ เป็นกระบะเหล็กนี่แหละนะคะ แต่ว่า เน้นให้ไล่เบาก็ได้นะคะ ราคาก็ต่างกันนะคะ ลูกค้าถ้าเป็นมิเนียมราคาก็จะแพงหน่อยนะคะ ถ้าเป็นกระบะเหล็กทั่วไปก็ไม่แพงนะคะ คันนี้แม่ค้าขอไม่แจ้งราคาแล้วกันนะคะ เพราะว่า อ่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าแบบสนใจสเปคแต่ละละอ่าละละแบบละอย่างเนาะมันก็คือไม่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าท่านใดที่สนใจจริงๆก็โทรมาได้นะคะตามเบอร์ที่แม่ค้าแจ้งเนาะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่นี่เบอร์แม่ค้านะคะเผื่ออ่าอยากทราบรายละเอียดเนาะอย่างบางท่านก็คือดัมเกษตรสี่เมตรห้าสิบหรือห้าเมตรห้าเมตรห้าสิบประมาณนี้นะคะหรือหกเมตรอ่าแล้วก็แปลงทั้งโฉมหน้าหรือไม่แปลงราคามันก็จะอ่า ต่างกันนะคะอ่าราคาต่างกันแน่นอนเนาะก็ ไม่เป็นไรนะคะสนใจโทรมาสอบถามได้เลยหรือลูกค้าบางท่านนะคะที่อยากได้เป็นหัวลากคัสซีพร้อมอินวอยอาจจะไปอ่าต่อ กระบะดั้มเองนะคะเราก็ขายเหมือนกันนะคะแต่ว่าอย่างบางท่านก็คืออยากได้เป็นสภาพ หัวลากคัสซีสภาพนี้เลยนะคะอย่างบางท่านก็ถามเข้ามาก็คือ remap กล่องให้ไหมทำเก็บภายในอ่าให้ไหมประมาณนี้นะคะรายละเอียดมันก็ต่างกันไปอีกนะคะอ่าอยากให้ลูกค้าโทรมาสอบถามพูดคุยกันดีกว่าเนาะอ่าจะดีกว่านะคะ คันนี้ก็จอดอยู่ที่สาขาสองด้านนอกค่ะท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้นะคะตรงข้ามตลาดปลาค่ะ อ่าบรรยากาศยามเย็นเนาะอ่าก็ประมาณนี้นะคะอันนี้แผ่นคลัตช์นะคะแผ่นคลัตช์มันแตกนะคะลูกค้าเดี๋ยวอ่าแฟนแม่ค้าจะจัดการนะคะเปลี่ยนเนาะอ่าเสียงอาจจะแบบดังตรง ท้ายเกียร์นิดนึงนะคะ อ่าแต่รับประกันให้เลยค่ะลูกค้าเครื่องไม่มีเยิ้มนะคะเครื่องไม่มีเยิ้มอ่าเสียงเครื่องนี่คือนิ่มดีนะคะอ่า แวะมาชมคันจริงได้เลยนะคะท้าพิสูจน์เลยให้ลูกค้ามาชมคันจริงกันได้เลยนะคะยินดีมากๆเนาะเพราะว่าเราคัดสรรรถเข้าทุกคันเรากล้าการันตีแล้วก็รับประกันคุณภาพของเราแน่นอนนะคะ อ่ายินดีมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้อ่าก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะขอบพระคุณ เอฟ ซี อู่หลานกำนันสุดทุกท่านเลยนะคะฝากคันนี้อ่าอีกหนึ่งคันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็อ่านี่แหละค่ะ เจ โอ เจ็ด อี คันนี้ก็คัสซีเต็มความยาวก็ประมาณเกือบเจ็ดเมตรได้เหมือนกันนะคะอ่าก็มีเข้ามานะคะเผื่อท่านใดสนใจเนาะทำเป็นรถล่องดำเกษตรดำดินก็ได้นะคะเหมาะมากๆเลยแล้วก็คันนี้นะคะ หก เอช เค ที่แม่ค้ารีวิวไปแล้วนะคะอ่าท่านใดยังสนใจก็สอบถามมาได้เลยก็จะมีอ่าซีรีส์นะคะ เอส เจ็ดร้อย นะคะอ่าคันนี้ก็ยังอยู่นะคะท่านใดสนใจสอบถามได้นะคะหรือ เจ็ด อี คันนี้พร้อมขับกลับนะคะเสร็จเรียบร้อยราคาเบาๆนะคะยินดีมากๆเลยหลายคันหลายรุ่นนะคะแล้วก็ยังมีข้างในอู่นะคะก็มี ให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมอีกหลายคันนะคะส่วนคันนี้ เจ โอ ห้า ดี นะคะ เจ โอ ห้า ดี ราคาเบาสุดเลยรุ่นนี้อ่าในตระกูลของฮีโน่นะคะถ้าเป็นเบาสุดเลยในบรรดาของรถบรรทุกก็จะเป็นนิสสัน ยู ดี ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ หกแสน นะคะอ่าถ้าเป็นรุ่นนี้ก็เริ่มต้นที่ หกแสนห้าหมื่น ฮีโน่นะคะ เจ โอ ห้า ดี นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะลูกค้าทุกท่านเนาะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ